Hey guy, hello guy, what's up guy? สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับรายการ เรียนสนุกลุกนั่งสบาย Style ครูเก ตอนนี้นะครับเราอยู่ในตอนที่ 14 แล้ว หรือภาษาอังกฤษก็คือ Unit 1.14 เดี๋ยวกิจกรรมในคลิปนี้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ Let's go. คลิปนี้จะเป็น exercise 8 นะครับ มาอ่านคำสั่งพร้อมกันเลยครับ Read it together. Listen, listen, read, read, and and circle, circle, true, true, or or false, false แบ่งตรงนี้เลยนะครับ Listen, read and circle true or false. Listen, read and circle true or false. Listen ครับ เรามาดูครับ listen ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือฟังนั่นเองครับ read ก็คืออ่านครับ and ก็คือและนะครับ circle ก็คือวงกลมนั่นเองนะครับ true ก็คือถูกต้อง false ก็คือผิดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเขาให้เราฟังอ่านและวงกลมนะครับว่าเป็น true หรือ false นะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ให้วงกลมตรงนี้นะครับนี่แต่เราต้องอ่านตรงนี้ก่อนนะครับ นี่อ่านตรงนี้ก่อน เขาจะให้เราฟังก่อนใช่ไหมครับ มา เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยนะครับว่าบทความนี้นะครับอ่านว่าอย่างไร Let's go.
Exercise 8. Listen, read, and circle true or false.
Today is Monday. Ben goes to school at 8 o'clock. He's got science and math in the morning. He eats lunch at 11:30. In the afternoon, he's got music and art. At break time, he plays football. He goes home at 4 o'clock.
เป็นยังไงบ้างครับ ฟังทันหรือเปล่า ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปวงกลมนะครับ มาทีละประโยคเลยนะครับ Today is Monday. Today is Monday. Ben goes to school. Ben go to school at 8 o'clock. At 8 o'clock. He's got science and maths in the morning. He got science and maths in the morning.
He eat lunch at 11:30. He eat lunch at 11:30. In the afternoon. In the afternoon. He's got music and art. He's got music and art. At break time. At break time. He plays football. He plays football. He goes home at 4 o'clock. He go home at 4 o'clock. ตอนนี้เราก็อ่านจบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูบทความนี้ทำอะไรบ้างนะครับ ประโยคแรกเลยนะครับ Today is Monday. วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ Ben go to school. Ben ไปโรงเรียนนะครับ ตอนเท่าไหร่ครับ 8 8 นะครับ 8 โมงนั่นเองนะครับ He's got science and maths in the morning. เขานะครับมีเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตนะครับในตอนเช้า He eat lunch at 11:30. เขานะครับกินอาหารเที่ยงครับตอน 11โมงครึ่งนั่นเองนะครับ In the afternoon ในตอนบ่าย He's got music and art. เขามีเรียนครับวิชาดนตรีแล้วก็วิชาศิลปะครับ At break time ในเวลาพักนะครับ break time He play football. เขาเล่นฟุตบอลครับ He goes home at 4 o'clock. เขาไปบ้านหรือกลับบ้านนั่นเองนะครับ ตอนเวลา 4 โมงเย็นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ บทความนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเราจะวงกลม true หรือ false นะครับ โอเค sentence 1 Ben's got music in the morning. Ben got music in the morning. ข้อ 1 เขาบอกว่าเบนมีเรียนวิชาดนตรีครับในตอนเช้า True or false? เดี๋ยวเราลองวงดูก่อนนะครับ วงดูก่อนว่าจะถูกต้องไหมนะครับ ต่อไปครับ two He's got art in the afternoon. He's got art in the afternoon. เขามีเรียนวิชาศิลปะในตอนบ่ายนั่นเองครับ True หรือ false ลองวงดูนะครับ และเดี๋ยวตอนเฉลยนะครับ เฉลยเสร็จก็ได้กี่คะแนนอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปครูด้วยนะครับ Next three He's play football at break time. He play football at break time.
เขาเล่นฟุตบอลนะครับในเวลาพักนั่นเองนะครับ เล่นไหมนะครับ เล่นไม่เล่นเนาะ ถ้าเล่นก็ true ถ้าไม่เล่นก็ false นะครับ Next 4 He eat lunch at 12 o'clock. He eat lunch at 12 o'clock. เขากินอาหารเที่ยงตอนเที่ยงตรงหรือ 12 นาฬิกานั่นเองนะครับ ใช่หรือไม่ True or false? The last sentence, sentence 5. He goes home at 4 o'clock. He goes home at 4 o'clock. เขาไปบ้านหรือกลับบ้านนะครับ ตอน 4 โมงเย็นนั่นเองนะครับ จริงหรือไม่ โอเคนะครับ ใครได้คำตอบครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับ ถูกกี่ข้อเอ่ย อย่าลืมนะครับ ได้กี่ข้อก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ครูด้วยนะครับ มา เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าทำไมถึงตอบ false ทำไมถึงตอบ true นะครับ โอเค look at sentence 1 นะครับ ดูข้อที่ 1 เขาบอกว่าเบนนะครับ มีเรียนวิชาดนตรีนะครับในตอนเช้าใช่ไหมครับ แต่ในตอนเช้าเขาเรียนอะไรครับ เขาเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ครับ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ถูกนะครับ ก็ต้องเป็น false นะครับ Next sentence 2 ครับ เขาบอกว่ามีเรียนวิชาศิลปะครับ ในตอนบ่าย นี่ไง in the afternoon ใช่ไหมครับ He got music and art นะครับ art เห็นไหมครับ ตรงกันเลย ชิงก็ต้องเป็น true นะครับ Next, he play football at break time นะครับ At break time he play football เห็นไหมครับ play football เหมือนกันเลย Next 4 ครับ He eat lunch at 12 o'clock เป็น false นะครับทำไมถึง false ก็นี่ไงครับ He eat lunch at half past 11 นะครับ 11 นะครับ ไม่ใช่ 12 เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น false นะครับ สุดท้ายครับ 5 He goes home at 4 o'clock เห็นไหมครับ go home at 4 o'clock นะครับ ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นตอบ true นะครับ ได้กี่คะแนน อย่าลืม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้ครูด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกิจกรรมต่อไปเลยครับ Exercise 9 โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในกิจกรรมที่ 9 นะครับ Exercise 9 นั่นเองนะครับคำสั่งให้เราทำอะไรเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยครับ Let's go. Write about your day.
Write about your day. Write ครับ write ก็คือให้เขียนนั่นเองนะครับ about เกี่ยวกับ your ก็ของคุณครับ day ก็วันครับ แปลก็คือให้เราเขียนเกี่ยวกับวันของคุณครับที่มาโรงเรียนนั่นเองนะครับ จะเขียนยังไงล่ะนะครับ ก็อิงจากบทความที่เราเพิ่งทำไปนะครับ ก็คือบทความของเบนนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้เขียนเยอะเท่ากับของเบนนะครับ เขียนง่ายๆนะครับ เขียนไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แต่ตอนนี้ให้ไปหาอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ไปเตรียมกระดาษสมุดดินสอปากกายางลบลิควิดไม้บรรทัดอะไรมาให้พร้อมนะครับ กด pause เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ครบแล้วก็มากดเล่นนะครับ โอเค ไปหาอุปกรณ์
A few moments later.
โอเค ตอนนี้นะครับเราก็หาอุปกรณ์มาครบแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าแต่ละบรรทัดเราจะเขียนอะไรกันบ้างไป let's go บรรทัดแรกครับเขาบอกว่า today is ครับ today is ก็คือวันนี้คือวันอะไร ก็ถ้าเราเขียนวันอะไรก็ใส่วันนั้นไปเลยนะครับ เขียนวันจันทร์ก็ Monday เขียนวันอังคารก็ Tuesday เขียนวันพุธก็ Wednesday เขียนวันพฤหัสก็ Thursday เขียนวันศุกร์ก็ Friday เขียนวันเสาร์อาทิตย์ก็ Saturday Sunday อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ครูจะสมมุติว่าครูเขียนวันจันทร์นะครับ ครูก็จะเขียน Monday ไปเลยนะครับ Today is Monday นะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันจันทร์อย่าลืมนะครับนักเรียนวันนะครับ ต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เพราะเป็นคำเฉพาะนะครับ เป็นชื่อเฉพาะ โอเคครับ ต่อไปเลยครับ I go to school at I go to school at จำได้ไหมครับ ตรงนี้ใส่อะไรใส่เวลาครับ ฉันไปโรงเรียนกี่โมงฉันไปโรงเรียนจุดๆโมง ไปกี่โมงดีไป7โมงนะครับครูจะเขียนว่าไป7โมงครูไป6โมงดีกว่าI go to school at 6 o'clock ก็ใครมา7โมงก็เขียน7โมงนะครับ โอเคนะครับ ไม่ว่ากัน ต่อไปครับ I got จุดๆ in the morning I got จุดๆ in the morning ตรงนี้ครับก็คือฉันมีเรียนวิชาจุดๆในตอนเช้า ส่วนมากเราจะเรียนเช้า 3 บ่าย 3 ใช่ไหมครับ แต่ใครเรียน 2 หรือใครเรียน 4 ก็ใส่ได้เลยนะครับ แต่ครูจะเอาแบบส่วนมากละกัน ส่วนมากก็จะเรียน 3 เนาะ ครูก็จะใส่ 3 เข้าไปก็แล้วแต่เลยเรากำหนดเองเลยนะครับว่าจะเอาตารางเรียนของวันไหนมาใส่ หรือใครจำตารางเรียนไม่ได้ ก็ให้ใส่วิชาอะไรก็ได้ที่อยากเรียนในตอนเช้า ครูก็จะลองใส่ดูเลยนะครับครูก็จะใส่ไทยก่อนละกันไทย แล้วก็ comma math แล้วก็ and นะครับ science science in the morning นะครับ I've got Thai math and science in the morning โอเค ต่อไปครับ I eat เมื่อกี้เขาพูดถึง I eat อะไรครับ ฉันกินอาหารเที่ยงใช่ไหมครับ ก็เป็น I eat lunch นะครับ at กี่โมงดี ส่วนมากก็ 11โมงครึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็เป็น half past 11 นะครับ I eat lunch at half past 11 นะครับ ต่อไปครับ ตอนบ่ายครับ in the afternoon ครับ มีเรียนอะไรดี I've got ตอนบ่ายก็ต้องเป็นแบบวิชาที่แบบสบายๆใช่ไหมฮะก็จะเป็นEnglish English ก่อนเลยนะครับ English ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับคอมมาครับ Art ศิลปะครับ and PE English Art and PE เรียนอังกฤษเสร็จแล้วมาเรียนศิลปะ แล้วก็เรียนพละนะครับเรียนพละเสร็จก็กลับบ้านเลยนะครับ โอเค อ่ะ I go home นะครับก็คือกลับบ้านครับ ก็บางคนก็อาจจะหลังเลิกเรียนก็จะมีเล่นกีฬาอยู่ที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็กลับประมาณ4โมงใช่ไหมครับ ก็ใส่ไปเลยครับ at 4 o'clock โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็เขียนเกี่ยวกับวันที่เรามาโรงเรียนได้แล้วนะครับ แต่ละวันมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ถ้ายังเขียนยังไม่ค่อยได้นะ ก็กรอกลับไปดูนะครับว่าแต่ละบรรทัดนะครับครูอธิบายว่าอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ กิจกรรมแรกได้กี่คะแนนคอมเมนต์ใต้คลิปให้ครูด้วยนะครับ ตอนนี้หมดเวลาแล้วครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ครูด้วยนะครับ บ๊ายบาย เย้